ขอโทษนะคะ สอนไม่รู้ว่าพี่ทินมีแขกอยู่
ริสาไม่ใช่แขกค่ะ เรียกคนคุ้นเคยน่าจะถูกต้องกว่า
คน คุ้นเคย
คือว่า จะเรียกยังไงก็ถูกนะคะ เพราะว่าพี่รู้จักกับลิสาตั้งแต่เด็กแล้ว
เหมือนกับสอน
ไม่เหมือน
ริสาดีใจนะคะที่คุณลูกศรไม่เหมือนริสา
ฉันไม่ชอบเหมือนใครค่ะ ฉันชอบความแตกต่าง
พิเศษแค่ไหนถ้ามาทีหลังก็คงต้องมีมารยาทกับคนที่มาก่อนอยู่ดี
ตามสบายค่ะ ขอตัวนะคะ
ลิสาอยากให้ช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะคะ ถ้าจับชู้ของนาพิทูลได้เมื่อไหร่นาเพนีคงมีความสุขมากพี่ทินว่าจริงไหมคะ กลางวันนี้เราทานอาหารอิตาเลียนกันดีไหมคะ
คุณโยธิน คุณสร้อยสนให้โทรหาด่วนค่ะ เห็นว่ามีเรื่องงาน
ได้เลยครับ ขอตัวก่อนนะครับ
คุณกัลยานี่เก่งเรื่องทำตัวเป็นก้างนะคะ แต่จะขวางได้สักกี่ครั้งกัน
โยธินไม่ได้อยู่ในแผนที่เราดีลกัน
แต่พี่ทีนอยู่ในแผนเป็นผัวของฉัน แล้วก็ต้องขอบใจพวกคุณนะที่เปิดโอกาสให้ฉันได้เป็นสะใภ้พันล้าน
ลิสา เธออยู่ไหน
กิจ
ไม่อยากคอกับผัวซาดิสจอมไถของเธอหรอ
คุณติดต่อมันแบบเนี้ย เดี๋ยวมันก็ตามมาวุ่นวายจนแผนแตก
ฉันไม่สน ถ้าเธอยังร่านใส่โยธิน
เอาสิ แกแฉฉันแฉใครมันจะพังมากกว่ากัน
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าถ้ากิจมันกลับมาอีกครั้งเนี่ย มันจะซ้อมเธอจนเบ้าตาแตก หรือว่าตับแตก เหมือนตอนที่ฉันเจอเธอกันแน่ รับดีไหมอะ
อย่า
จำไว้นะ ถ้าเธอทำให้ลูกศรร้องไห้ เตรียมตัวต้อนรับผัวเก่าได้เลย
สิ่งที่เคยทำกับฉันรักมันขึ้นกลับไปไม่มีคำว่าอภัยให้เธอในวันนี้ความปวดร้าวที่ตัวฉันเข้าใจมันอย่างดีเธอกำลังจะเข้าใจเหมือนฉัน